ลงทุนแมนพอดแคสต์ลงทุนแมน ลงทุนในความรู้ และนี่คือลงทุนแมนจะเล่าให้ฟังพอดแคสต์ที่จะนำหลากเรื่องหลายประเด็นมาพูดคุยกันสบายๆในสไตล์ลงทุนแมน ฟังพอดแคสต์นี้ได้8 point ลงทุนหุ้นต่างประเทศฟรี เพียงใส่โค้ด LTM Podcast ในแอป Radar Point ลงทุนง่ายๆ ไม่ต้องใช้เงิน ธุรกิจเราจะเปลี่ยนไปยังไงในทศวรรษหน้า คำถามสำคัญของผู้นำธุรกิจในยุคนี้นะคะ เราลองย้อนกลับไปสัก10ปีที่แล้ว เราจะคิดไหมคะว่าโลกที่เราอยู่ทุกวันนี้มันจะเป็นแบบนี้
อืม
มีอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างคะ
โลกทุกวันนี้มันเป็นยังไงที่10ปีที่แล้วไม่มีลองนึกภาพตาม
อันแรกก็ทุกวันนี้เราพึ่งพิงสมาร์ทโฟนมาก10 ปีที่แล้วไม่ใช่นะ
อืม อืม iPhone
ใช่ไหม iPhone นี่เปลี่ยนโลกเลย
ใช่แล้วก็
ใช่ไหม
Facebook
Facebook ถูกต้องโซเชียลมีเดีย
โซเชียลมีเดีย ต่าง
รถยนต์ไฟฟ้า
ๆรถยนต์ไฟฟ้าซึ่งเมืองไทยก็ยังไม่ค่อยเห็นนะ
Tesla ใช
แต่สำหรับทั้งโลกเนี้ยมันก็ทุกคนยอมรับแล้วว่ามันจะมุ่งไปทางนี้
่ อีคอมเมิร์ซ
เออ
ทุกวันนี้ไม่ต้องไปซื้อของที่ห้างอีกต่อไป
เออ
สั่งอาหาร Delivery
อืมเร็วมากเลยนะ
แป๊บเดียวมาถึง
ไม่ต้อง10 ปี5ปีที่แล้วเรายังไม่คิดเลยว่าเราจะกดสั่งอาหารจากในมือถือ แต่ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่เป็นปกติไปแล้ว
ใช่ ดูหนังแบบไม่ต้องเข้าโรงหรือดูละครแบบไม่ต้องมีโฆษณา
ก็ Netflix Streaming YouTube อืม
ใช่ ฟังเพลงแบบไม่ต้องฟังบนวิทยุ
อืม
Spotify
พอนึกภาพตามแล้วมันก็เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่
10ปีที่แล้วเราไม่ได้ทำพวกนี้เลย
ถูก แล้วเราก็คิดไม่ถึงด้วยว่าจะมีวันนี้ แต่มันมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาคิดถึง แล้วก็สร้างเป็นธุรกิจให้พวกเราใช้งานขึ้นมา
นั่นสิเราจะคิดย้อนกลับไปว่าไอ้พวกเนี้ยคนที่สร้างมันขึ้นมา
คิดได้ยังไง
ในวันนั้นเขาคิดได้ยังไง ที่จะเริ่มต้นให้เราทดลองใช้หลังจากนั้นเราก็รู้สึกว่ามันดีกว่าเดิมสบายกว่าเดิมไม่ต้องเหนื่อยเท่าเดิม
ค่ะ ค่ะ อะไรที่ทำให้คนพวกเนี้ยคิดข้ามช็อตแล้วเห็นได้ขนาดนั้น
อืม อืม
คิดว่าคืออะไรคะ
เริ่มจากอะไรก่อนดี
เริ่มจาก elon musk มาเอารถยนต์ไฟฟ้าผู้เปลี่ยนโลก
อืม
10 ปีที่แล้วเราก็มีรถยนต์สันดาปคนก็ใช้ก็สะดวกสบายดี
อืม
อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้อะรถยนต์ในโลกอนาคตมันต้องไม่มีควัน
ใช่
มันต้องไม่ใช้น้ำมัน
อืม ครับเขาน่าจะเห็น pain point ของโลกในภาพใหญ่เท่าที่คิดนะ คือ mission ของบริษัทเนี่ยเขาบอกไว้เลยว่าจะเร่งให้โลกเนี้ยใช้รถยนต์ที่ใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ซึ่งมันจะเป็นไปไม่ได้เลยถ้าเกิดเรามัวแต่คิดภาพเล็กๆ
แค่เปลี่ยนโมเดล
แค่จะซื้อของซื้อมาขายไปซื้อนู่นซื้อนี่แค่จะทำอะไรเล็กๆน้อยๆคนอย่างเนี้ยอย่างแรกโอเคเขาต้องรวยก่อนแหละเพราะตอนแรกถ้าเกิดเขาจะทำเนี่ยเขาต้องยอมรับการขาดทุนได้
ใช่ มันต้องผ่านช่วงของการวิจัยและพัฒนามากมาย
อ่า อ่าซึ่งสำหรับ elon musk เนี่ยเขาได้ตังค์จาก PayPal มา
เป็น PayPal Mafia
อ่าแล้วก็ขาย PayPal eBay เขาก็ได้เงินมาก้อนหนึ่งเขาก็ได้เงินมาเยอะนะแต่เขาทุ่มเงินเกือบทั้งหมดเนี่ยเข้าไปใน
หนึ่งในผู้ก่อตั้ง
Tesla กับ SpaceX
ซึ่งเขาคิดว่ามันน่าจะเปลี่ยนโลกและตอบ pain point ได้ว่าเฮ้ยโลกเราในอนาคตอ่ะมันโลกร้อนชัดๆอ่ะมันจะเกิดขึ้นแน่นอน
อืม อืม
ทำยังไงให้มันมีสิ่งหนึ่งที่แก้ pain point ตรงนี้ได้
ใช่เขาเห็น pain point แล้วก็คิดเป็นภาพใหญ่
อืม
แล้วก็สิ่งนั้นแก้ปัญหาให้กับคนจำนวนมากได้นั่นแหละเขาก็เลยทำให้เกิด
อืม
tesla ขึ้นมา
เออคือต้อง impact กับคนในวงกว้างด้วย
อืม ใช่
นี่คือส่วนสำคัญ
มันจะมีสูตรสูตรหนึ่งคือเป็นพื้นที่ใต้กราฟ
อืม อืม
แกน x กับแกน y แกน x คือจำนวนคนที่ถูก impact
ค่ะ
แกน y คือขนาดของการ impact
อืม
ถ้าเกิดพื้นที่ใต้กราฟเนี่ยเยอะแปลว่าสิ่งนั้นนะยิ่งมีคุณค่าเยอะซึ่ง elon musk เขาเคยบอกว่าเขาใช้แบบนี้
อืม อา
จำนวนคนที่ Impact กับรถไฟฟ้าเนี่ยทุกคนเกือบทุกคนบนโลกนี้
ใช่ อา
ใช่ไหม
อา
ทั้งในแง่มลพิษและในแง่การขับรถทุกคนต้องเดินทาง
อืมอืมอืม
ส่วนขนาดของการ Impact โอ้ก็ช่วยลดมลพิษไปมหาศาลและไม่ต้องใช้เครื่องยนต์ใช้น้อยมาก
อืม อืม อืม
การบำรุงรักษาก็ไม่มีมีแค่เรื่องแบตเตอรี่ที่ทำไงให้มันถูก
อืม อืม
มันก็เปลี่ยนไปเลยขนาดของการ
เออ
Impact เนี่ยมันจะเยอะมาก
อืม
พอมาคูณกันปุ๊บก็เนี่ยแหละเนี่ยเป็นสูตรของ
เออ
elon musk เลยนะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอะไร SpaceX ส่งจรวดไปโดยที่ไม่ต้องเรื่องใช้
ดาวอังคาร
reusable ของ Rocket ก่อน
อืม อืม
ส่งจรวดไปโดยที่มาใช้ใหม่ได้โดยไม่ต้องทิ้ง
อืม อืม
อันนี้ก็ช่วยลดต้นทุนมหาศาลเขาคิดอะไรที่มันเปลี่ยนแล้วมีขนาดของการ Impact เยอะ
น่าสนใจ
โจทย์มันน่าจะมาจากตรงนี้
แต่น่าแปลกค่ะอยากรู้เองว่าในขณะที่ถ้าพูดถึงเรื่องของ sector รถยนต์เนาะอุตสาหกรรมผลิตรถยนต์นะเจ้าตลาดเดิมทำไมเขาถึงไม่เห็นนะในเมื่อเขาก็เป็นคนผลิตอยู่
ที่น่าเคยมีเสื้อผ้ามา
อืม
มีแล้วอ่ะเราก็ไม่ค่อยอยากซื้อใหม่นะอ๋อแต่ผู้หญิงไม่ใช่นะ
เออ
<laughs> คงซื้อเรื่อยๆนะ
เออ
เอาเป็นตัวอย่างอื่นแล้วกัน
อา
เช่นเรามีโซฟาตัวเดิมแล้วกันอ่ะโซฟาสมมติว่าเรามีเก้าอี้โซฟาตัวเดิมมันกินที่ตรงนั้นไปแล้วอ่ะถ้าเกิดมันไม่เก่าจริงอ่ะเราก็คงไม่อยากเปลี่ยนใหม่
ค่ะอืม อืม อืม อืม
ไม่อยากเปลี่ยนโซฟาตัวใหม่ยกเว้นว่าเราขึ้นบ้านใหม่
เออ
เราถึงจะซื้อโซฟาตัวใหม่ถูกไหมเช่นฟูกที่นอนอย่างเงี้ย10ปีก็คงไม่เปลี่ยนหรอกเปลี่ยนเมื่อจะขึ้นบ้านใหม่
อาใช่ อืม อืม
คล้ายๆกันโตโยต้าเขามีสิ่งเดิมๆทำมาแล้วหลายสิบปีเพราะฉะนั้นน่ะถ้าเกิดมันไม่เดือดร้อนจริงๆอ่ะเขาไม่อยากโละทิ้งของเก่าหรอก
อืม เขาก็ไม่เปลี่ยนหรอก อืม
มันก็ไม่ใช่ความผิดเขาแต่ในโลกปัจจุบันเนี่ยอะไรที่ทำใหม่แล้วมันดีกว่าเดิมคนก็จะหันไปทางนั้น
ค่ะ อืม เออ
อันนี้แหละเกิดขึ้นไม่ใช่เฉพาะโตโยต้านะโกดักแบล็คเบอร์รี่โนเกียมันมีอยู่เดิมอยู่แล้วอ่ะแล้วมันเปลี่ยนช้า
อืมนี่คือการ disrupt ที่เกิดขึ้น
อืม
แล้วส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นจากคนที่ไม่ได้อยู่ในอุตสาหกรรมเดิม
อืม
คือเขาแบบ fresh มาก แล้วเขากล้าทำในสิ่งที่คนเดิมรู้สึกว่ามันทำไม่ได้หรอก เขาข้ามผ่านตรงนั้นมาได้
อืม อืม
อีกคนที่น่าสนใจ jack ma
อืม
สร้าง alibaba ขึ้นมา
เขาเขียนโปรแกรมไม่เป็นเลยนะ
เป็นครูสอนภาษาอังกฤษ
จริงๆอย่างสตีฟ จ็อบส์ก็เขียนโปรแกรมไม่เป็น
อืม
จริงๆแล้วทำเทคโนโลยีเนี่ยไม่จำเป็นต้อง coding เป็นเพียงแต่ต้องมีความคิดถึงคนเป็นวงกว้างว่าคนอยากได้อะไร
อืม
pain point คืออะไร
อืม
นั่นแหละนั่นจะเป็นจุดสำเร็จมากกว่าเขียนโค้ดเก่งมากเป็นนัมโดซาน
อืม อืม อืมอืม
โอลิมปิกเหรียญทอง
อืม
อันนั้นโอเคก็ช่วยได้แต่ว่าสิ่งสำคัญกว่าคือวิสัยทัศน์
อืม vision ซึ่งอย่าง
ซึ่งแจ็คหม่า
jack ma เนี่ยเขาก็อย่างที่บอกว่า
เขาไปอเมริกา
ไป search คำว่าเบียร์
อืม
<laughs> แค่นั้นแล้วก็ทำให้รู้สึกว่าโอ้ยมันมีโลกอีกใบคือโลกอินเทอร์เน็ตแล้วเขาก็บอกว่าทำไมในจีนยังไม่มี
ใช่ เออ
ก็เริ่มมาจากว่างั้นเอาโลกอินเทอร์เน็ตเข้ามาในเมืองจีนไหมแล้วเขาก็คิดว่า pain point สำคัญก็คือเขาอยากช่วยธุรกิจ SME ในจีนให้สามารถ search เจอกันได้
ลองนึกภาพย้อนกลับไปตอนนั้นนะจีนในปียุค 90
ค่ะ
อินเทอร์เน็ตคืออะไรแล้วเอามาจะมีคนใช้ไหม
ใช่
jack ma ไม่มีเงินเขาต้องเป็นคนที่บ้ามากเลยนะ
ถูก
แค่ใครคงหาว่าเขาเพี้ยนในตอนนั้น
ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยจำได้ว่ามันมีสารคดีที่เขาแบบเอาฟุตเก่าๆ jack ma ก็ฉลาดเนาะเขาก็แบบเก็บภาพกันไว้ทุก moment เลยนะจะเหมือนรู้ว่าเดี๋ยววันนี้เขาจะยิ่งใหญ่และภาพเหล่านี้จะทรงคุณค่ามากอะไรเงี้ยเข้าไปเสนอทางการไม่มีใครเชื่อเขาเลยนะแต่ในวันนั้นเนี่ยโมเดลธุรกิจแรกเขามันก็ยังไม่ได้เป็นแบบนี้นะเขา
อืม เออ เออ เออจริงๆเขาไปอเมริกาได้เนี่ยไม่ใช่เงินเขาด้วยนะ
อ่า อ่า
พอดีเขาเป็นครูภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วอยู่ในเมืองนั้นแล้วพอดีเมืองนั้นมีทำโครงการที่ถูกอเมริกาโกงแล้วเขาเป็นคนเดียวที่พูดภาษาอังกฤษได้ดี
ค่ะ ไปช่วยเป็นล่าม
ไปช่วยแก้ปัญหาเรื่องนี้กับทางรัฐบาลท้องถิ่น
อืม อ่า
เออเขาก็เลยมีโอกาสได้ไปโอ้โหไปปุ๊บเปิดโลกเลยนี่มันโลกอะไรเนี่ย
ใช่แล้วเขาก็เลยเริ่มต้นอย่างที่บอกว่าเอาอินเทอร์เน็ตเข้ามาทดลองทดลองแก้ไปแก้มาโมเดล work ไม่ work จนสุดท้ายเนี่ยมาเจอว่าเฮ้ยอีคอมเมิร์ซมันเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้จีนทีน่าเชื่อว่ามันเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยนะ
อืม ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเมืองจีนก็ไม่ใช่มีแค่เมืองจีนนะมันก็จะมี
ใช่
eBay ใช่ไหมครับ
ถูกซึ่งเกิดแล้วแล้วก็ประสบความสำเร็จมาระดับหนึ่งแล้วในฝั่งตะวันตกในฝั่งอเมริกา
อืม อืม อืม
แล้ว eBay ก็เล็งเห็นเหมือนกันว่าเอ้ยเขา success แล้วเขาก็อยากจะขยายธุรกิจมาฝั่งเอเชียด้วยเขาก็เข้ามาเมืองจีนเหมือนกันแต่
อืม
eBay ไม่ได้ประสบความสำเร็จแล้วก็ต้องถอยออกจากตลาดไปแต่
อืม
jack ma ครูสอนภาษาอังกฤษธรรมดาธรรมดาตังก็ไม่ได้มีเยอะแต่ทำ
อืม
alibaba ขึ้นมายิ่งใหญ่ได้
เพราะว่าเขาเข้าใจคนจีน
อืม
เขามองไปไกลกว่านั้น
อืมอืม
ทำให้นอกจากเรื่องการซื้อมาขายไปในอีคอมเมิร์ซเนี่ยเขาไปถึงการจ่ายเงินด้วย
ใช่
QR code ที่เรารู้จักกันเนี่ยจริงๆ jack ma ก็ไม่ได้คิด QR code ขึ้นมาหรอกแต่ alibaba เอา QR code มาใช้เพราะคิดว่ามันเหมาะสำหรับการจ่ายเงิน
อ่า
แบบรวดเร็ว
ใช
จากเมื่อก่อนที่เราต้องพิมพ์รหัสบัญชีที่1 บัญชีที่2เคยจ่ายบิลนะฮะที่ต้องพิมพ์รหัสอะไร
่ อ่า อ่า อ่าถูกถูกถูกเลข reference number
อะไรเขาเห็น pain point ตรงนี้เขาก็เอ้ยทำไมเราไม่เอาสแกน
อืม
QR code
อืม
มันก็เลยบูมมากในเมืองจีน
ใช่ เขาก็จาก alibaba ก็มาต่อยอด เพราะเห็น pain point ไงว่าถ้าจะเกิดการซื้อขายกันให้สะดวก
อืม อืม
คนตอนแรกรู้สึกว่าเอ้ยซื้อขายกันไม่สบายใจ ฉันโอนไปจะได้ของหรือเปล่า คนขายจะได้รับเงินไหม ถ้าเอาของออกไปแล้ว เขาก็เลยทำ Alipay ขึ้นมา และ Alipay เนี่ยแหละคือจุดสำคัญเลยที่มันเปลี่ยนระบบการชำระเงินในประเทศจีน
อืม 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 ก็มูลค่าก่อนที่เขาจะโดนรัฐบาลจีนสั่งให้เบรกนะมูลค่าของ Ant ก็คือ Alipay
ค่ะ
ก็มากกว่าธนาคารทุกธนาคารบนโลกนี้หมดเลย
นี่คือหนึ่งตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ย jack ma มองเห็นน่ะ
เออเขาเห็นอะไรในตอนนั้นนะ
เขา ถูกแต่
แสดงว่าเขาต้องคิดล่วงหน้าไปไกล ซึ่งมันหายากนะในโลกที่ทุกอย่างมันวุ่นวายแล้วมีเรื่องอะไรต้องจดจ่อกับเหตุการณ์ปัจจุบันตลอดเวลา
ใช่
แต่คนเหล่านี้เขาคิดข้ามไปถึง10ปี
อืม
บางที100ปี
อืมอืม
อย่างมาซาโยชินะของซอฟต์แบงค์เขาบอก Vision Fund ต้องเป็นร้อยๆปี
อา อา
เหมือนกัน jack ma ก็บอกบริษัท alibaba เนี่ยต้องอยู่ได้เป็น100ปีเหมือนกัน
102 ปี
จริงๆ jack ma เนี่ยไปขอเงินทุนจากซอฟต์แบงค์นะครับตอนนี้ซอฟต์แบงค์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่สุดของ
อืม
alibaba
อืม
ซึ่งก็คงได้ไอเดียมาคล้ายๆกันนะ
เออ เพราะฉะนั้นทุกอันที่เขาทำทุก move ที่เขาเดินเขาพยายามจะแบบ
ล้ำหน้า
ล้ำหน้าไป
อืม
นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย jack ma เนี่ยเขาก็เป็นที่ล่ำลือกันอยู่แล้วนะว่าเขา
อืม
visionary มากคือมองไกลมากนะคะแล้วก็ไม่ใช่แค่
อืม
jack ma เท่านั้นเราก็จะเห็นว่าผู้ประกอบการยุคหลังๆมาก็เริ่มที่จะมองไปไกลมากกว่าแค่ปัจจุบัน
อืม อืม อืมอันนี้คือฝั่งตะวันออก
อืม
จริงๆฝั่งตะวันตกเนี่ยก็
มากมาย
มากมายเลยอย่างเช่นนะครับมาร์คซักเคอร์เบิร์กเนี่ย
ใช่ Facebook
Facebook ตอนนี้เขากำลังทำ virtual reality ซึ่งทุกคนคิดว่าอะไรเอาแว่นมาใส่หัว
Oculus
Oculus ที่เขาไปซื้อมา
อืม เขาก็จะบอกว่าอันนี้แหละโลกในอนาคตเหมือนกัน
เขาก็พยายามคิดล้ำหน้าตลอดเวลาก็เราก็ไม่รู้แหละว่าถูกหรือผิดคนจะมาใส่แว่นนี้ตลอดเวลาในอนาคตหรือเปล่าแต่ว่าเขาคิดอย่างนี้กัน
อืม เนาะซึ่งมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากว่าธุรกิจที่จะประสบความสำเร็จและยิ่งใหญ่ได้จริงๆอ่ะมันต้องมาจากไอเดียแบบเนี้ย
ใช่แล้วเราไม่ต้องรอว่าตลาดเขาต้องการอะไรเราไม่ต้องรอว่าตลาดต้องการรถไฟฟ้า
อืม ถูก
ไม่ใช่เราแค่คิดว่า
อืม
pain point ของเขาคืออะไร
อืม
เราไม่ต้องรอว่ามันมีตลาดนั้นหรือเปล่า
อืม
ถ้าเกิดเราไปคิดว่าตลาดนี้ไม่ใหญ่พอแล้วไม่ทำ
อืม
มันก็เริ่มต้นผิดละอย่างเช่น iPhone อย่างเงี้ย
อืม ใช่
ในวันที่สตีฟ จ็อบส์คิด iPhone ขึ้นมามันไม่ได้มีตลาด iPhone สมาร์ทโฟนอยู่ตรงนั้น
ถูก
ที่ใหญ่เลย
อืม
แต่เขาคิดล้ำหน้าว่าคนน่าจะต้องการอันนี้
สตีฟ จ็อบส์เคยบอกไว้ว่าผู้บริโภคอ่ะไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไร
อืม
เราต้องสร้างสิ่งที่เขาต้องการ
อืม
มาให้มันถึงจะเป็นการ
อืม
create ตลาดใหม่โดยแท้จริง
ใช่ เขารู้ไงว่า pain ของคนในยุคนั้นน่ะ
อืม
อยากได้คอมพิวเตอร์ที่
อืมพกพาได้เหรอ
อยู่ติดตัวที่ใช้งานง่ายเขาเลือกตัดปุ่มหมดเลยนะต้องกล้ามากเลยนะ
อ่ะ อืม ใช่ใช่
เพราะยุคนั้นลองคิดภาพโนเกียแบบ
เออปุ่ม
ปุ่ม เป็นร้อยปุ่มอ่ะ
อ่า
ซึ่งเขาตัดหมดเลย
อ่
เหลือแค่หน้าจอแล้วก็ปุ่ม home อันเดียว
ใช่ใช่แต่ก็คิดเปรียบเทียบได้เหมือนกันเนาะว่าแต่ยุคนั้นก็มีอีกค่ายหนึ่งที่พยายามอยากเปลี่ยนคือ BlackBerry
อืม
BlackBerry ก็ทำมาเป็นแบบแป้นพิมพ์เลยทีนี้
อืม
แต่ไม่ประสบความสำเร็จ
อืม
อาจจะไม่ตอบโจทย์ pain point โดยแท้จริงมันก็คิดได้2มุมว่าเฮ้ย visionary มีได้แต่ vision ของใครที่จะตอบโจทย์ผู้บริโภคในระยะยาวได้ดีที่สุดคนนั้นคือผู้ที่จะอยู่รอด
อืม อืม ใช่ ใช่มาที่ Netflix เขาคิดยังไงถึงกล้าทำสตรีมมิ่งโดยที่ตัวเองมีธุรกิจ
เช่าแผ่น DVD
แผ่นเช่าแผ่นอยู่ เขาคิดล่วงหน้าไป10ปีไง
ว่ามันจะมาแน่ๆ
อืม
แล้วมันก็มาจริงๆนะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในฐานะผู้ประกอบการเองเราถอดบทเรียนเหล่านี้แล้วเราต้องเตรียมความพร้อมยังไงบ้าง
บางทีนะเราต้องอาจจะต้องวางธุรกิจถ้าเกิดเรามีธุรกิจอยู่แล้วคิดไปเลยว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วกลับมามองว่าเฮ้ยอะไรอีก10ปีเนี่ยคนจะต้องการ แล้วกล้าทำในสิ่งนั้นโดยที่อาจจะไม่ต้องใช้เงินลงทุนมากก็ได้อาจจะเป็น prototype ขึ้นมาก่อน แล้วลอง test ดูว่าคนต้องการไหม
ใช่และในยุคสมัยนี้ที่ต้องบอกว่าการทดลองมันเป็นเรื่องต้นทุนต่ำนะมันเป็นยุคที่เราอาจจะไม่ได้จำเป็นต้องแบบโอ้โหไปสร้างโรงงานลงเบิร์นเงินเยอะๆอีกต่อไปเพื่อที่จะลองอะไรมันไม่ใช่แบบนั้นแหละ
ใช่ อืม อืม
โลกเราเปลี่ยนไปถ้าธุรกิจเราไม่เปลี่ยนตามเราก็จะกลายเป็นผู้ตามตลอดไป
เดี๋ยวนี้ต้นทุนถูกกว่าเดิมด้วย
ใช่
ถูกไหมเราจะมีหน้าร้านเราไม่ต้องเช่าร้านนะอาจจะเป็นร้านในออนไลน์
ถูก
หรือเราอยากมีเว็บไซต์อยากมีแอปของตัวเองก็เช่า cloud เอาเราไม่ต้องมีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง
ใช่ เราอยากเป็นคนเล่าสถานการณ์เราก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้อง
ใช้ Facebook นี่แหละใช่ไหม
ใช้ Facebook ใช้ Blockdit ก็ได้
อืม
เห็นไหมเราไม่ต้องแบบมีแท่นพิมพ์มีโรงพิมพ์ทุกอย่างเดี๋ยวนี้มันถูก
อืม
shortcut
ต้นทุนจะต่ำลงมาก
ย่นระยะเวลาลงมา
และนี่แหละทำให้คนตัวเล็กๆเกิดขึ้นได้ง่ายกว่ายุคก่อนถ้าเกิดเราอยากทำอะไรคนตัวเล็กๆจะมีสิทธิ์มีเสียงมากกว่าคนในยุคก่อน
ใช่ค่ะและนี่คือโลกที่เปลี่ยนไปที่วันนี้ลงทุนแมนมาเล่าให้ฟังค่ะ
ครับ
การลงทุนในความรู้ไม่มีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรกดติดตามลงทุนแมนได้ในทุกช่องทางเริ่มจาก Subscribe และกดกระดิ่งช่อง YouTube ของลงทุนแมนไว้ตอนนี้เลย